ครับสวัสดีครับตอนนี้นักเรียนโรงเรียนอะไรลูกโรงเรียนอะไรครับ สวัสดีครับตอนนี้พวกเราอยู่ นักศึกษารอดอปีไหน
ปีสามครับ
ปี 3โรงเรียนโนนสูงนี่คำว่าปี3นี่คือชั้นมไหนลูก
ปีสามจะเข้าปีสี่ครับ ม.6ครับ
ม.6ครับตอนนี้เราจะไป ก่อนจบปี3เนี่ยก็จะมีการไปฝึกภาคสนาม ซึ่งแต่ไหนแต่ไรแต่ก่อนสมัยตะพุตะปูนานมาแล้วครับ เขาจะไปที่จังหวัดหนึ่งคือเรียกจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็น ที่เขาเรียกเขาชนไก่นะครับแต่นี่พอหลังจากนั้นเพิ่นมันไกลของโคราชเราเนี่ยโนนสูงศรีธานีอยู่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาเขาจึงให้มาอยู่อบรมที่อะไรนะไปที่ไหนนะ
วังน้ำเขียว
ฮะ
วังน้ำเขียว
ใช่นี่
เขาตะกุดลังครับ
วังน้ำเขียวหรือว่าปักธงชัย
วังน้ำเขียวครับ
อยู่ในเขตวังน้ำเขียว ก็ ยังไม่เคยไปดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าได้ข่าวว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับนักเรียนรอดอหญิง โอ้นอนกลางดินกินกลางทรายนะครับแล้วก็แบบนอนเต้นแบบเนี่ยเต้นละคนละคนละคนแล้วก็แบบ ไม่ต้องอาบน้ำเลย7 วันเอ้ย5 วันเนาะ3เราไปกี่วันเนี่ย
เราไปหา
เราไป5 วันผู้หญิงไป3 วันนะครับตอนนี้วันนี้วันที่10อะไรนะ
สิบ
10ครับ10เลยครับ
วันที่10 เดือนกุมภาพันธ์2566 นะครับเราก็ไป39
ครับ
คนนะครับมีแต่คนหล่อๆนะครับที่เห็นแล้วเมื่อกี้ครับก็ฝากพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับก็กินข้าวอร่อยๆไปคอยกลับมาบ้านก็ ต้มไก่สัก 3-4 ตัวให้ลูกนะครับแล้วนี่ก็คงจะหิว <laughs> คงจะหิวสักโทกเพราะฉะนั้นคงกินไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าฝึกอย่างเดียวนะครับไม่ต้องไปฝึกยิงปืน จิปาถะนะครับทางกิจกรรมทางรด.ทางทหารเขานะครับเพราะนั้น ก็ฝึกประสบการณ์นิดหน่อยครับนักเรียนรด.ก็จะมีประสบการณ์ด้านการใช้ชีวิตนะครับอย่างน้อยๆก็เอาทักษะการเอา ตัวรอด ต่างๆหลายๆด้านนะครับก็นักเรียนก็จะได้ก่อนจะจบปี3คำว่าปี3นี่มีสิทธิประโยชน์อะไรคือไม่ต้อง อะไรเกณฑ์ทหารไหม ต้องเกณฑ์ทหารไหม ต้องชกใบดำใบแดงไหม ชกไหมลูก
5 วันกูวิ่งแน่นอน
ไม่ต้องชกโอเคครับเราก็จะ มีสิทธิประโยชน์หลากหลายนะครับไม่ต้องเกณฑ์ทหารสำหรับชายไทยนะครับแต่ว่าเขาเรียกทหารพอปลดมาเขาเรียกทหารกองอะไรนะ ไม่พอปลดมาเขาเรียกกองอะไร
กองคืน
กอง
กองหนุน
หนุน
กองคืน
กองเกินคืออายุ17 ปีไปทำไอ้สด9กองเกินเขาเรียกกองหนุนนะครับเผื่อมีภัยสงคราม เขาก็จะเอาไปเป็น เอาไปกองหนุนเพื่อไปอบรมหน่อยแล้วก็ไป ถ้าเกิดมีภัยสงครามโอเคครับตอนนี้เราก็ ออกจากโรงเรียนสูงก็จะผ่านไปดอนงงได้บานแล้วก็จะไปอำเภอวังน้ำเขียว ติดปักธงชัยนะครับไปเลยครับเดี๋ยวติดตามไปช่วงต่อไปครับลูกหลาน ผู้ปกครองใครก็ดูหน้านะครับก็ไม่ต้องร้องไห้นะครับดูหน้าตาก็ happy มีความสุขทุกคนครับ <laughs> โอเคครับโอเคครับ บ้านอยู่ไหนลูก
อยู่ในป่าครับ
บ้านอยู่ไหนลูก
น้องแมวครับ
อันไหนครับ
น้องอ้อครับ
น้องอ้อ บ้านอยู่ไหนครับ
น้องมา
น้องมา คิดถึงแม่ไหม
คิดถึงครับ
นะเดี๋ยวแม่เอาก๋วยเตี๋ยวไปฝาก <laughs> ห่อมานะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวแบบแห้งนะ <laughs> ครับสวัสดีครับ